คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีของเราจะขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาชมผลงานของสโมสรเมืองทองในเส้นทางของฟุตบอลลีกครับนะฮะก่อนที่จะเดินทางมาถึงนัดชิงชนะเลิศที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายนนี้ณสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมในการพบกับทีบีจี ปทุมนะครับเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาชมในรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะฮะที่สโมสรเมืองทองต้องออกไปเยือนลำปาง FC นะครับซึ่งวันนั้นเกิดขึ้นในวันที่ 6 ธันวาคม แข่งขันกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรเมืองทองนะครับผู้รักษาประตูเป็นกรกฎพิพัฒน์นัดดานะครับ2เซนเตอร์ทรงวุฒิไข้ควรยืนคู่กับธีรพัฒน์เลาหาบุตรนะฮะแบ็กซ้ายเป็นสุวิทย์ไปพรมราชแบ็กขวาชยพลซับมามิดฟิลด์3รายนะครับประกอบไปด้วยวีระเทพป้อมพันธ์กัปตันทีมพิชาอุทราและธีรพลเยาะเย้ยนะครับตัวรุกทางฝั่งขวาเจริญศักดิ์วงกรตัวรุกทางฝั่งซ้ายวิลเลียมพอฟและหน้าเป้าเป็นสเตฟานเชโปวิชครับ เพียงแค่นาทีที่ 4 นะครับก็เป็นสเตฟานเชโปวิชที่เก็บตกจากความผิดพลาดของแนวรับลำปางนะฮะยิงให้ทีมเมืองทองขึ้นนำอย่างรวดเร็วเลยล่ะครับ1-0
เมืองทองยูไนเต็ดครับขึ้นนำ1-0ครับ จากหมายเลข 14 สเตฟานเชโปวิช
หลังจากนั้นนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับการยิงไกลระยะ 30 กว่าหลาของเจริญศักดิ์วงกรทำให้เมืองทองขึ้นนำ2-0ครับจังหวะนี้ยิงสวยมากๆเลยนะครับสำหรับเทเจริญศักดิ์นะฮะ
เมืองทองยูไนเต็ดครับได้ประตูนำเพิ่มเป็น2-0ครับจากหมายเลข 11 เจริญศักดิ์วงกร ส่งคงดวงดีออกครับเอาหมายเลข 16
หลังจากนั้นนะครับการขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายวิลเลียมพ็อปนะครับจ่ายแอสซิสต์สวยๆให้กับสเตฟานเชโปวิชเบิ้ลลูกที่ 2 ของตัวเองในเกมนี้เมืองทองขึ้นนำลำปางห่างถึง3-0ครับ
เมืองทองยูไนเต็ดนำเพิ่มเป็น3-0ครับจากหมายเลข 14 สเตฟานเชโปวิช
ก่อนที่ช่วงท้ายเกมนะครับนาทีที่ 83 ครับซีโฟคาคณะคำยกนะครับน่าจะเป็นผู้ทำประตูจังหวะนี้นะฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นชัดชนใจรังสีนะครับสกัดเข้าประตูตัวเองครับเมืองทองขึ้นนำลำปาง4-0นะครับ ก่อนที่ช่วงท้ายนาทีที่ 90 ครับชาตรีรัตนวงศ์นะฮะจะมาบวก 1 ประตูให้กับเจ้าถิ่นในการแพ้ทีมเมืองทองไป1-4แล้วครับและนี่คือย้อนเหตุการณ์ของฟุตบอลลีกครับรอบ 32 ทีมสุดท้ายเราจะบิ้วกันไปนัดต่อนัดแบบนี้แหละครับเพื่อย้อนให้คุณผู้ชมได้มาชมรอบแรกๆของทีมเมืองทองก่อนที่เราจะไปเชียร์กันในวันที่ 16 มิถุนายนนี้ในการพบกับทีม BG ประทุมที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมนั่นเองล่ะครับ